เอาสบายดีพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ทางเขา ทางด้านข้าง กรมเรียนขององค์พระธาตุพนมเด้อตอนนี้เด้อ
นะครับ คำประกบ บ่อสินนอกหนึ่งร้อยบาท นางสาวอุมาพรพร้อมครอบครัวผ่านไทยสงฆ์หนึ่งร้อยบาทแล้วก็นางรุ่งนภาเพนไทยสงฆ์พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทแล้วก็เด็กหญิง นภศรแสงสว่างหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ครอบครัวสิทธิโชค คำปันสี่ร้อยบาทอนุโมทนา เอาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพี่น้อง ร่วมบุญร่วมกุศลเด้อบัดนี้ เอาขอบคุณอนุโมทนา
วิ่งไปวิ่ง
นะขณะนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้ว
ไปพร้อมครอบครัว
เอออานางอ้อย
สอง
สีคำมนตรีหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาเด้อเอาพี่แฟน
สร้าง
ไปเปลี่ยนกัน
ที่
บรรยากาศรวมๆ
พันทวี
เออ
จำเลย
เอาเงินลงตู้เลยแม่
ทะเลภูเขาเหลาหมอ
อยู่ในเดินกรมเรียน
แม่
สามหมื่น
ของ
นครหินสามารถหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาเด้อพี่น้อง
ถึงพระ สงฆ์ เสียข้าหลวงบรมธาตุอีกหนึ่งร้อยบาทครอบครัวคุณจิตตาจุ จุนบุรงจากกาฬสินธุ์พร้อมครอบครัวสองร้อยบาทคุณแม่กลำเปียงสปปลหนึ่งร้อยบาทคุณแม่เกตอุดรสปปลหนึ่งร้อยบาท
แก่ลงลงโต๊ะเด้ อครับพ่อแม่พี่น้อง
คุณวิทวี
นะ
คุณวิทวีนันทเสนสปปลหนึ่งร้อยบาท
ครับคณะสายท่าน นะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครอบครัวแม่น้อยสมจิตเทิดทูนสุรินทร์หนึ่งร้อยบาทคุณตาสปปลยี่สิบบาทคุณและสปปลหนึ่งร้อยบาทคุณหน่องสปปล
กับคน ตรงมาจากสปปลาวนะครับ แขวงสวรรณเขตนะครับผม ได้มาบูชากองบุญของทางวัด
หนึ่งร้อยบาทคุณแสงทวี
หนึ่งร้อยบาทนะครับสาธุบุญ
สปปลหนึ่งร้อยบาท
นะครับท่านใดได้กองบุญแล้วไปต่อ
และก็ครอบครัวคุณชวลิตสุขประเสริฐ
ต่อแถวนะครับเด้อ
นางสาวอุไรรัตน์วงเสงี่ยม
ครับที่กองยาว นะครับเนาะครับเดินลงไป
เด็กชายปุณณพัฒน์วงเสงี่ยมจากระยอง
นะครับใต้ต้นพระคุณ
เสียค่าหลวงบรมธาตุหนึ่งพันบาทสาธุ
นะครับมือนี้เป็นมือ ที่หกของงานเลยนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องมามา
ครอบครัวคุณวิญญาอินทวีสปปล
ให้เขามาครับมาบูชา
อีกหนึ่งร้อยบาท
นะครับกองบุญกองกุศล
ครอบครัวของคุณ
นะครับของทางวัด
พ่อสังเวยคำบุปผาหนึ่งร้อยบาทเนาะ
นะครับพ่อแม่พี่น้องถ้า ท่านใดไปบ่ท่าน
ครอบครัวของคุณวิสัยสุขสวัสดิ์หนึ่งร้อยบาท
นะครับเขามาหอดถึงแล้ว นะครับอย่าให้เสียโอกาสนะครับเนาะ
ครอบครัวแม่ปานวาดชัยวงวานสปปลหนึ่งร้อยบาทคุณแม่คำพันธ์
นะครับ ยังพอมีเวลานะครับ จนฮอดสิบแปดนาฬิกาผมเลยครับเออพ่อแม่พี่น้องมามาครับเพื่อกันมา
มีภาพร สปปลหนึ่งร้อยบาทคุณอมรรัตน์พร้อมครอบครัวหงสุวรรณ
นะครับรวมตัวกัน นะครับ เจ้างานนะครับ
มาเบิ่งมุมสัตว์
บุญ
ครอบครัวคุณ
เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้
ประจำปี
ไหม
ทางด้าน
นะครับ
หนึ่ง
หน้า
ของทางวัด
ร้อยบาทคุณแม่
ขององค์พระธาตุ
ประจำปี
สมบัติ
เด้อพี่น้อง
หกสิบเก้านะครับ
ชัย
ด้านหน้าหรือว่าอยู่ทางใน
สายบุญ ครับเดิน
ชัย
กรมเรียนเนาะ
ทางมาจากบ้าน
ประตู
นัท
โพนสะอาด
ด้านหน้า
คม
นะครับเนาะ
องค์พระธาตุเลยตอนนี้
หนึ่งร้อยบาท
อำเภอหนองเรือ
ครอบครัวของ
ตอนนี้
นะครับ
คุณคุณ
เรากำลังถ่า
จังหวัดขอนแก่นนะ
ยุ
ดอกไม้
ครับเนาะ
พิมพ
จะใส่ดอกไม้
นำทีม
ศร
พี่น้อง
โดยคุณแม่พิพา
จากสวรรค์เขตหนึ่งร้อยบาทครอบครัวแม่
ล่าสอนนะครับ
ปี
ญาติโยมนะครับร่วมทำบุญนะครับบูชา
บุพาหนึ่งร้อยบาทครอบครัวศรีวิไล
นะครับเอากองบุญ
ผมไปซื้อดอกไม้เสีย
จันทวงศ์
พระธาตุ
เราบ่จักโอ้ยังอยู่พุ่น
นครหลวงเวียงจันทน์หนึ่งร้อยบาทแม่
หนึ่งพัน
โอ้ไปบูชา
สม
เจ็ดร้อย
ดอกไม้ยังอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
จาก
สิบบาทนะครับสา
อุบลราชธานีหนึ่งร้อยบาท
ส่วนหลายแม่น
ธุ
คุณพัทแสงภูกาลสินธุ์
โซนนี้คนมักถ่ายรูปเนาะพี่น้องเนาะ
อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ
หนึ่งร้อยบาท ครอบครัวแม่พวงเพชรจันทบุรี
ผู้ใดมาก็ต้องได้ถ่ายรูปอยู่โซนหน้าด้านหน้าเนาะ
สุพรรณบุรีแดงแม่เก่า
เจตนา
นี่แม่นองค์สิมมาเนาะพี่น้องเนาะ
หนึ่งร้อยบาทคุณอรวรรณนาคำ
นะครับที่จะมาร่วมนะครับ
องค์สิมมาอยู่ในกรม
อุบลราช
ต่อ
เรียน
ธานีหนึ่งร้อยบาท
มาครับขออนุโมทนา
ของพระธาตุพนมเลยเนาะพี่น้องเนาะ
คุณแม่สวยอินทวงศ์นครหลวงเวียงจันทน์หนึ่งร้อย
หมอนนะครับเนาะ
งามหลายเนาะพี่น้องเนาะงามหลาย
บาท แม่ทองนรสิงห์สปปล
หนึ่งร้อยบาท
เนาะปีละเทื่อเด้อพี่น้อง
หนึ่งร้อยบาทนายชาติชาย
ขออนุโมทนาครับ
มีทุกๆปีเด้อ
สารพันธ์ คุณลิน
พรนะครับ
องค์พระธาตุพนมเนาะ
สุดา คุณ
มาจากเขต
และคุณหลานหนึ่งร้อยบาท
บรรดา
หนึ่งร้อย
ก็ขอเป็นบุญขอเป็น
พุทธศาสนิกชนเพิ่น
นะครับต่อมาครับ
กุศลท่านใดที่มาร่วม
บ่ว่าจะเป็นทางเวียงจันทน์สะหวันนะเขตคำม่วน
เสียค่าหัวบำรุงพระธาตุในวันนี้ขอบารมีองค์พระธาตุพนมได้ปกปักรักษา
ได้มาไหว้บูชาองค์พระธาตุเด้อพี่น้องเด้อ
ประทานพรอำนวยอวยชัยให้แก่ทุกท่านทุกคนได้มีแต่ความสุขได้มีแต่ความสุขและความเจริญ
สาย
ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนแม่เฉลิมเนาะร่วมเสียค่าหัวหนึ่งร้อยบาทสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแม่เด้อ
มาแตะ มาแตะ
ครอบครัวคุณรัชนา สาเจดาพร้อมครอบครัวศรีสงครามนครพนมห้าร้อยบาทครอบครัวนางสาวเรนูบุญเชี่ยวสว่างวีระวงศ์หนึ่งร้อยบาทครอบครัวคุณแม่รัศมี
ในประตูทางกรมเรียนทางเข้าพี่น้อง
เนโสภา สองร้อยบาทครอบครัวคุณเกรียงเกียรติคำมูลครับหนึ่งร้อยบาทคุณพ่อสุชาติแม่อุไรพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทครอบครัวแม่ทาบุญแส
ประตูทางเข้า
หนึ่งร้อยบาทครอบครัว น้องรักษาอิสระหนึ่งร้อยบาทคุณแม่ตรงรักแม่ค่ะสายโยหนึ่งร้อยบาทคุณพัฒนะ วิจังหวัดกาฬสินธุ์หนึ่งร้อยบาท
ฮะ
คุณรัชดา
แม่นค่อยก็บ่ได้ถ่ายรูป
สองร้อยบาทคุณรักษาภักดีดาวันหนึ่งร้อยบาทคุณสารันประยูนกาลัง
เอาสบายดีเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็ย่าง เวียนสามรอบเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณค่ะ
บูชาถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ อยู่ที่ กรมเรียนในเลยเนาะ เพราะว่าในองค์พระธาตุเลยเนาะ ย่างครบสามรอบก็จังสิว่าง ดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ตะเวนก็ค่ำเนาะ ตอนนี้ก็เวลา สี่โมง สี่โมงเช้า
คุณพ่อ คุณแม่พลอย อาจ หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยเก้าบาทอนุโมทนาเด้อ กันยมัยแก้วดวงดีพร้อมครอบครัวนางสาว ธัญมัยแก้วดวงดีพร้อมครอบครัวและก็นางสาวนวลสนาแก้วเสนะแก้วดวงดีเสียค่าหัวสองร้อยบาทเด้ออนุโมทนา น้องแวงใหญ่ ครอบครัวพ่อศิริศักดิ์เนนไทยสงฆ์ แม่เข็มเนนไทยสงฆ์ คนแปรมแนวไทยสงฆ์ นักศึกษา เนนไทยสงฆ์ เด็กหญิง บุญทรัพย์ แก้ววุฒินันท์เนอะ พร้อมครอบครัวสามร้อยบาท อนุโมทนา นายสุรพงษ์แก้วดวงดีและนางทองพูนแก้วดวงดี
มันอยู่ อยู่คลองพุ่นพี่น้อง
นายสุริยาแก้วดวงดีนางสาว วานุช จาริน จำเริญนายเทิดศักดิ์แก้วดวงดีเสียค่าหัวสองร้อยบาท อนุโมทนาแม่นางสาวพัทยา
กำลังจะได้หอบหนึ่งพี่น้อง
มูลเมืองพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
คนหลายหลายเนาะ
ตอนนี้ก็มีคุณแม่ แม่แหปัญญามณีนางมณีนาง ชวีวันปัญญามณี นาย ขวัญรักปัญญามณีนางนัทพรปัญญามณี นางนัทยาพร้อมครอบครัวสองร้อยบาท ครอบครัวสปปลาวหนึ่งร้อยบาท คุณพ่อ
เออเพราะอยู่แก่นี่
ยอมแสงดีพร้อมครอบครัว สองร้อยบาท เด็กหญิงวิภาวดีโสนารักพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทเด็กชาย
คนหลาย
แสงตาพร้อมครอบครัวสามร้อยบาท พรทิตาพรแดงพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท คุณจอมคำสนุก ไทยพรแดงพร้อมครอบครัว
อ่านั่งลงก่อนคุณโยม
ร้อยบาท
นั่งรอกันก่อน
อนุโมทนาคุณกันดา
รอบที่สองมาเลยพี่น้อง
ร้อยบาทนะครับก็ว่ากัน อนุโมทนาน้องกับน้องอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ว่ากัน มาจาก มาครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับสาธุนะครับ
สั้นหนึ่ง สอง สูงสุดนะ สั่นครับ
คุณนิยาพร ทองไพศาลพร้อมครอบครัว หนึ่งร้อยบาท คุณมงคล มัตวีพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทนะ
ไป ขาด ทางในรถ
เอาประกาศประกาศ ลูกสาวของใครเด้อพลัดหลงกันใส่เสื้อสีแดงกางเกงวอร์มสีน้ำเงินรองเท้าสีชมพูถือกล่องกระดาษ เด็กหญิงประมาณ ไม่เกินไม่ถึงสามปีหรอก ลูกหลานลูกหลานใครพลัดหลงครับสวมเสื้อ
เอารอบที่สามแล้วพี่น้องไปเด้อ รอบพระสงฆ์เลยบัดเนาะคนที่มาทำได้แล้ว
ร้อยบาท สปปลหนึ่งร้อยบาทคุณสมเจ คุณผาสุก สะดวกพระบาทสองร้อยบาท ผู้ใหญ่ใจบุญครอบครัวคุณแม่ คุณแม่คำบอก จากสปป ลาวละสองร้อยบาทเขียนชื่อเลยครับครอบครัวของคุณแม่สุภาพรพร้อมครอบครัวสกลนครอีกหนึ่งหมื่นบาทครับและลำดับต่อไปก็ได้ขออนุญาตเรียนเชิญทางอาจารย์องค์อภัยโส ได้ นำเรียนเรื่องกระบวนการในภาคเย็นให้กับพุทธศาสนิกชนทุกภาคส่วนได้รับรู้รับทราบขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่แล้วนะครับ ที่มาเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เชิญชวนอมรมิตรพี่น้องผู้มาทำบุญในวันนี้ผู้คนมากมายเยอะแยะนะครับสิ่งหนึ่งที่จะมาแจ้งให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบว่าพอท่านมาแล้วทำยังไงล่ะที่จะต้องทำบุญสุนทานตามหน่วยงานต่างๆของวัดพระธาตุพนม ด้วยจิตอันเป็นมหากุศลและจิตเป็นกุศลนะครับเรียนเชิญได้ตามกำลังศรัทธาหน่วยประชาสัมพันธ์นี้ต้อนรับสายทานศรัทธาจากบรรดามวลมิตรญาติพี่น้องทั้งหลายที่มาแล้วอยากจะสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญร่วมกันนะครับ มาที่หน่วยประชาสัมพันธ์เนอะ คุณแม่มาจากไหนคุณยายมาจากไหนก็เขียนชื่อเสียงเรียงนามแล้วแจ้งมาว่าจะประกาศอนุโมทนาให้เทวบุตรเทวดาเทพารักษ์มเหสักหลักเมืองตลอดทั้งคุณนาคนาคีได้รับทราบการกุศลที่พวกเราทั้งหลายได้บำเพ็ญตนมาในวันนี้นะครับขอเชิญได้มาแจ้งเจ้าหน้าที่ของเรานะครับขอประกาศอนุโมทนาในบุญกุศลที่พี่น้องทั้งหลายได้มาร่วมกันทำในวันนี้คุณแม่
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ขออานิสงส์แห่งการถวายทานในครั้งนี้ จงเป็นพลวปัจจัย อำนวยอวยชัย ให้ชีวิตของข้าพเจ้า ได้ประสบพบแต่
ฮอดฮอดจัง
ความสุข
ฮอดหมดแล้วจังฮอด
ด้วยกรณีนี้ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดสิ้นกาลนานเทอญสาธุ
เป็นการดาเลยพี่น้อง
เดี๋ยว รับพรเด้อจัตตารโอธรรมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
รอบสามฮอดเป็นที่เรียบร้อย ซาแล้ว
สุขัง พะลังสาธุสาธุประเคนเด้อตอนนี้เป็นอย่างตรงนี้ส่วนดอกไม้เด้อนะครับ
ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน
ทางที่ใบเราหอบครับพี่น้อง
มาจากอเมริกาคุณลาวาคุณ บาท ร่วมทำบุญ คุณแม่แตงอ่อนนะครับ ร่วมทำบุญมาจากสายสองเดือน อามนการันตีจาก ร้อยบาท แล้วก็คุณแสวงเพชร ครับ ร้อยบาท เออทุกอย่างที่ตามสกุลทุจริตคุณแม่ ร่วมทำบุญ
พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า ทำบุญไปพระพุทธเจ้า ขอลูกหลานได้เลย ขอสาธุ ขอให้แล้ว จะมาจะได้ยกเลิกแล้ว จะยกเลิก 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 อิมานิ มะยัง ภันเต สัปปะริขารัง สะปะริวารัง ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายซึ่งไตรจีวร เพื่อเป็นพุทธบูชา ขอบูชาพระธาตุพนม ด้วยไตรจีวรนี้ เมื่อประกอบ พระไตรจีวร ของข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ปริวารัง โสตุปะเทนิพาปจายโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ สังฆปโจทวิเสกขัง พุทธ
สาวสุใจดีมาจากนครราชสีมา ร้อยบาท นาง ยะดาพร้อมครอบครัวจากบ้านนครพนม หนึ่งร้อยบาท
ภะคะวะโต
ตอนนี้เพิ่นกำลังเข้าพิธีทางศาสนาพี่น้อง
อะระหะโตสัมมา
ไหว้พระแรงเนาะ สวดปริตะมงคลได้จังหน่อยเนาะ
สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นผู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ อันธรรมยังพุทธานุสตินายังกโรมาเส ตังโฆ ปนาภะคะวันตังเอ วังกัลยาโนกิติสัพโท อาภุคโต ก็ กิติศัพท์อันงาม ของพระผู้มีพระภาคเจ้า นั้นแล
ทางนี้
ระเบิดไปแล้วอย่างนี้ว่า เอ เตเปโส ภะคะวา แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหังเป็นผู้ไกลกิเลสควรไหว้ ควรบูชา สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ วิชาจารณสัมปันโน เอวังชลาจะมา จุจะอธิวัตตันติปานิโน อติเย พระมเน เวเสสุเท จันดาราโปโอเสนะเกจิปริวัตเจติสัพพเม วะวิมาตตินาทัตตหะเท นังโภเมนรธานังนาปฏิญาณจาติมา